สวัสดีครับวันนี้ นะครับ ฮอนด้าซิตี้ NGV โรงงานนะครับ ไมล์หกแสนกว่าโลแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาล้างหัวฉีด เดี๋ยวเราจะมาถอดแล้วก็มาดูวิธีการกันว่าเราล้างแล้ว ภายในหัวฉีดจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาถอดหัวฉีดออกกันนะครับ เพื่อที่จะเอาไปเข้าเครื่องล้างนะครับ ครับตอนนี้เราก็ประกอบสายเครื่องล้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาล้างกัน นะครับ เราจะมาดูว่า อ่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วล้าง จะเริ่มเปิดเครื่องแล้วนะครับ นะโอ้โหหัวหนึ่งหัวสี่นะครับ ที่ดำๆออกมา หัวนี้หัวนี้เมื่อกี้เพิ่งฟิตออกมานะถ้าเรามองเห็นนะ อันนี้น้ำยาตอนแรกใสๆใช่ไหมก็จะเริ่มดำ นะ ก็จะค่อยๆปรับ ตอนนี้เราก็จะเริ่มล้างน้ำที่หนึ่งนะครับ แป๊บเดียวดำแล้วครับตะกอนเริ่มออกมาโอเค เดี๋ยวเราจะลองล้างสัก ห้าหกรอบนะครับ เพื่อให้สะอาดที่สุด ครับจากการล้างไว้ประมาณสักตอนนี้น่าจะห้ารอบแล้ว ก็ปรากฏว่า น้ำยาดำมากนะครับน้ำยาดำมาก เราปรับแรงดัน น้ำยาให้แรงขึ้นนะครับ ก็ดูการฉีดก็เอาความสกปรกออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวเราจะล้างอีกหนึ่งน้ำนะครับ ครับตอนนี้เป็นการล้างน้ำที่สองแล้วนะครับ ก็สังเกตดูนะครับนี่ น้ำใสไม่มีตะกอนมาดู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 อันนี้เฮ้ น้ำแรกของเราเป็นไงครับ เป็นไงครับ ดำปีตะกอนเพียบนะครับ โอเค เดี๋ยวน้ำสองเราก็ล้างอีกสักสี่ห้ารอบนะครับ เอาให้สะอาดที่สุด เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอากลับไปใส่ให้น้องเขาไปทดลองใช้งาน